สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาตีบอสกันอ่าซึ่งก็จะเป็นบอสที่วนกลับมานะครับนั่นก็คือบอสงู สาม หัว อ่าโดยจะตีแบบว่าเป็น full buff เลยอ่าซึ่งจะมาลองกันในด่านที่ หก นะครับซึ่งก็รอบนี้เนี่ยของรางวัลก็เหมือนเดิม อ่าสำหรับ skill up นี่เสริมแกร่งอเนกประสงค์นะครับของดีแล้วก็พวกหินอ่า หินปลุกเสก พวกนี้นะครับแต่งงว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกเอ่อปลุกเสกแบบประดับ เยอะกว่าธรรมดาเนาะหรือว่า เอ่อมันเริ่มหาแบบมันฟาร์มได้จากด่านธรรมดาแล้ว อ่ะแล้วก็จะมีพวกหินอ่ารีออฟเครื่องประดับด้วยอ่ารอบนี้ก็มาให้ซื้อกันให้แลกกันได้นะครับก็ของหายากนะ ควรแลกอันนี้ไว้นะครับลองจากอ่าหินไอหน้าเสริมแกร่งอเนกประสงค์ก็ได้ อ่าต่อมาเนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกเลยว่าจะอยากได้อันไหนนะครับสำหรับพวกนี้ก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยอ่าส่วนไอ้ของเนี้ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเลือกเป็นอันดับหลังๆอ่าเราก็จะมีเงินอันนี้ก็แลกไว้ก็ดีนะครับโดยเฉพาะการลงด่านพวกนี้เนี่ยถ้าเราลงด่านที่หกโดยเปิด buff ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะพอสำหรับการแลกเกือบทุกอย่างละกันอ่ะยังไม่ confirm ว่าจะแลกได้แค่ไหนนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับก็มาแนะนำนิดนึงสำหรับตู้กาชาอีเวนต์ใหม่นะครับที่เข้ามาวันนี้เลยก็จะเป็นโนเซลกับคาโฮโนะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวทางเลือกอีกเหมือนกันละกันก็เอ่อทางฝั่งคาโฮโนะเนี่ยเขาจะเป็นทางตัวละครที่เป็น supporter สีเขียวนะครับที่สามารถ buff ในส่วนของค่าพลังโจมตีอ่าย้ำนะเป็นพลังโจมตีนะไม่ใช่พลังโจมตีเวทนะเป็น เอ ที เค นะครับถ้าใครเล่นสายพวกยามิหรือว่าเป็นเอ่อมีแผนที่จะปั้นโซละที่เป็นเอ่อร่างธาตุมืดในอนาคตเนี่ยก็มีเก็บไว้ก็ดีนะครับอ่าส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกเจาะเกาะพวกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัว buff damage นะครับที่เอาไว้ลง พี วี อี ได้เป็นอย่างดีเลยอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโนเซล
王族シルバ家の力
อ่าซึ่งโนเซลเนี่ยเขาจะเป็นสาย
見せてやる。
debuffer สีฟ้านะครับก็จะมีเอ่อเกี่ยวกับการเล่นพิษอ่าเป็นการทำ damage แบบพิษนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเขาจะจำเป็นจะต้องแบบสองดาวขึ้นไปที่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยเป็น stack ให้กับตัวเองเนาะซึ่งจะเป็น stack ประหลอดนะครับก็เป็น stack เฉพาะตัวของเขาเลยอ่าก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็จะมีการโจมตีที่ปิดกั้นอมตะด้วยถ้าใครแบบอยากเอาไปเล่นที่เอ่อเจอกับทีมแดงใน พี วี พี เนี่ยก็จะมีแบบเอ่อสำหรับแอสตาเนี่ยถ้าเข้าทีมแดงล้วนเนี่ยเขาก็จะมีอมตะแล้วก็ถ้าใครยังใช้ชามี่ร่างฮาโลวีนอยู่เนี่ยตัวนี้ก็เอาไปแก้ทางได้นะครับอ่าแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อตัวอื่นที่ดีกว่านี้เนี่ยอย่างเช่นโซล่าหรือว่ายูโน่อ่าเขามีท่าประสานที่ล้างอมตะได้อยู่แล้วอ่าตรงนี้ก็ถ้าใครไม่ได้แบบชอบโนเซลจริงๆเนี่ยก็ข้ามได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ ให้เน้นไปปั้นคาโฮโนะดีกว่าอ่าตรงนี้นะครับมาก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองสักสิบใบ ว่าจะเป็นยังไง rate นี้ test กันให้ดูหน่อย อ่ะได้ไม่ได้เลิกนะ โอ้โห <laughs> อ่ะถือว่าลองกันให้ดู จบเลย ปะแยกย้ายสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์ ดอท คอม เพียงเติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ เอ ไอ ดี เท่านั้นและยังคุ้มถึงสามต่ออย่างที่หนึ่งคุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆที่ไม่ซ้ำในเกมอย่างที่สองเนี่ยเราจะได้รับ Clever Coin ในยอดทุกๆหนึ่งร้อยบาทอย่างที่สามใช้โค้ดของทางช่องนะครับนำไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay โอเคงั้นกลับมาที่ ด่านบอสอันนี้นะครับซึ่งเราจะเปิดในส่วนของ buff นะครับซึ่ง buff เนี่ยผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าเอ่อ buff เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกวันอ่าผมก็จะใช้ตัวที่สามารถลงได้ทุกวันละกันอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่การันตีเหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู มา ซึ่งทีมแรกเนี่ยที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมเขียวเลยโดยเฉพาะตัวสุดท้ายจะเป็นโนเอล อ่าซึ่งโนเอลเนี่ยมีข้อดีในการตีบอสของเอ่องูสามหัวตรงที่เขาจะสามารถตีได้ทุกสีนะครับก็คือธาตุแสงเนี่ยเขาจะชนะธาตุได้ทั้งหมดก็เลยเป็นข้อดีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาใช้ในการตีบอสได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคงั้นเราไปดูของของโนเอลกันหน่อย อ่าโดยของโนเอลรอบนี้นะครับในส่วนของการ์ดเนี่ย เอ่อถ้าใครมีการ์ดห้าดาวของโนเอลแล้วเนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมจะมาลองใช้การ์ดบอสดูเพราะว่าน่าจะเอ่อทำ damage ได้แรงกว่าเพราะอันนี้เนี่ยเขาจะให้ผลกลางอาณาเขตอ่าซึ่งก็น่าจะใส่ในการ์ดตีบอสน่าจะเหมาะกว่านะครับในรอบนี้แล้วก็จะเป็นพรสวรรค์ที่มีการปรับมาโดยเพิ่ม buff การโจมตีบอสนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตรงนี้แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นความเสียหาย critical นะครับหรือว่าใครจะปรับมาเป็นไอ้นี่ก็ได้พลังโจมตีเวทอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมปรับแบบนี้เนาะโอเค ส่วนอันอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยในการตีบอสตัวอื่นก็ทีมที่สองเนี่ยจะเป็นแอสตาซึ่งก็จะปรับคล้ายๆกัน อ่าโดยการแอสตาเนี่ยก็จะเป็นห้าดาวนะครับแล้วก็ skill เนี่ยก็จะอัพหมดเลยแล้วก็เอ่อพรสวรรค์ อ่าพรสวรรค์นี้ผมจะปรับเป็นแบบนี้ก็เป็นการตีบอสเหมือนกันเพราะว่า damage หลักๆเนี่ยก็จะมาจากแอสตานะครับ อ่าส่วนทีมแรกเนี่ย อ่าสามตัวแรกเนี่ย จะหาตัวอื่นมาก็ได้นะครับแต่แนะนำก็มีชาร์ลอตไว้ก็ดีนะครับส่วนสองตัวที่เหลือยูโน่กับเนบ้าเนี่ยจะใส่หรือว่าจะเปลี่ยนตัวอื่นมาก็ได้นะครับอันนี้ไม่ค่อยสำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญที่จะช่วยเราในการตีบอสนะครับก็คือนี่ อาหารอันนี้นะครับก็จะเพิ่ม damage ให้ได้พอสมควรเลย อ่าหลักๆทีมก็จะประมาณนี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงให้ดูกันครับ อ่ะ เริ่มมาตาแรกเราจะเปิด skill สองโนเอลไปก่อน อ่ะ แล้วก็ ulti ชาร์ลอตนะครับ ซึ่งยูโน่กับเนบ้าเนี่ยมีโอกาสตายได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าตัวหลักของเราเนี่ยจะเป็นโนเอลอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วก็ ulti ยูโน่ไป โดยทีมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบคำนึงถึงสีของบอสก็ได้เนาะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้โนเอลเนี่ยจะมี stack หอกมังกรอยู่สองอัน เดี๋ยวผมรอสี่อันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประสานไปก่อน จะได้ไม่ลด stack นะครับ อ่ะ ก็ยังเหลือสองเท่าเดิม อ่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่มให้โนเอลไป เพราะว่ายูโน่เนี่ยใส่มาแบบทำ damage ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็โจมตีไปเลย อ่ะ ได้สามแล้วนะ stack มังกร หอกมังกร อ่ะ ยูโน่ไปละ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เรามาเช็ค stack อีกที สี่แล้วนะ อ่ะ พอสี่เสร็จเนี่ย ผมจะ ulti เลย เปี้ยง เรียบร้อย อันนี้คือจบในส่วนของทีมแรกแล้วนะครับ คราวนี้มากันทีมที่สอง ทีมที่สองเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่ง damage ของแอสตาประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะมีสถานะภาวะแบบคลั่งอยู่ โดยการ combo เนี่ยผมจะใช้ผสานของวิลเลียมกับโซละนะครับ อ่า เพื่อจะเปลี่ยนให้เขาเป็นธาตุสีแดง หลังจากนั้นเนี่ยผมจะ combo โดยใช้ ulti โซละใส่ให้แอสตาไปนะครับ เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน อ่ะ จากนั้นปุ๊บ บอสจะเป็นสีแดงอยู่นะครับ ก็จะ ulti ราชินีแม่มดไป โอเค หลังจากที่ทุกคน combo เสร็จนะครับ บอสจะกลายเป็นสีเขียวทันที หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาลุ้นกันว่าแอสตาเนี่ยจะปาดทีเดียวตายเลยหรือเปล่า ลองดู อ่ะ ไม่ตาย ถ้าไม่ตายเนี่ย เราต้องมาดูกันอีกทีว่าจะแก้ยังไง แต่เลือดประมาณนี้ไม่น่ามีปัญหาละ เราก็ไอ้นี่ไป อ่ะ skill ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครติดคีหรือว่าอะไรเนี่ย ก็อาจจะตายในดอกแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าต้องลุ้นประมาณหนึ่ง ตอนนี้ก็ด้นสดแล้วนะ อ่ะ มีการสะท้อนของโซลาด้วยก็ถือว่าโอเคเลย น่าจะผ่านแน่นอน อันนี้ผมเพิ่งลงครั้งแรกด้วยนะ ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยชัวร์เรื่องการ combo สักเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วนะ วิลเลียม โจมตีไป วางกับดักนะครับ ถ้าบอสโจมตีมาก็น่าจะตาย อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับการลงด่านบอสนะครับ อ่า ซึ่งถ้าใคร combo ตามเมื่อกี้เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ถ้าแอสตาเราติดคีหรือว่า damage พอนะครับ ก็น่าจะปาดทีเดียวตายเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการลงด่านบอสงู สาม หัวนะครับ ซึ่งทีมที่สองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ combo เอ่อ ตามที่ผมทำหน่อย เพราะว่ามันจะมีสิทธิ์ที่จะทำให้แอสตาเนี่ยสามารถปาดทีเดียวตายได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ crit rate ของแต่ละคนด้วย แล้วก็ของนะครับที่เอ่อค่าพลังใครยิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสทีเดียวตายแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนทีมแรกเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราปั้นโนเอลมาเนี่ยก็ใช้ตีบอสได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ